สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC จูงหมา จูงหมาไปใส่จูงหมาลงน้ำติ ไปแล้วพี่น้อง เด็กน้อย โอ้ ลมดีดี ยามมื้อแลง ยามกลางเว็นก็ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน พาไปอาบน้ำ อาบแล้วก็มาอาบบ้านเฮา มาล้างตัว สิลงบ่พี่น้อง อ๋อ พ่อทอง พ่อทองย่างตรงริ้วดีแต่ย่างกับสาว ไปแล้วนะคะ
มา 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 เข้าไป น้ำ
ลงเล่นน้ำก่อนพี่น้อง สิกล้าลงบ่ ป๊าด <laughs> เออ คุณนาย พาคุณนายมาอาบน้ำ ไป อุ้มสิกล้าลงบ่ ไปแล้วพี่น้อง คุณลงแล้ว สองมี สองมีลงแล้ว อุ้มลงว่ะ อุ้มลงว่ะ ไปลง ไปแล้ว <laughs> อ๋อ
นอนตื้นโพด
สองมี อาบละติเพชร มาอาบละติ ลงแล้ว ทั้งพุ่นลงน้ำแล้ว ทอง ทองลงแล้ว ตังลงบ่ บ่กล้าลง บ่ทันกล้าลงลึก เอาฟังน้ำนี่นะ ทอง ทอง เฮ้ย ม่วนแฮง น้ำงามอยู่นี่ น้ำบ่ทันหลายปี ถ้าหลายปีจะขึ้นสีใหม่ <laughs> ลงเล่นน้ำแล้วพี่น้อง เออ คักเลยเท่านี้ อย่าไปใกล้พ่อเด้อพุ่น <laughs> ชื่อไพลิน เอาชื่อคือช้างแม่แท้ อ๋อ อุ้ย ม่วนคักเลยเท่านี้ ส่ำนี่ละ บ่กล้าลงเลิกดอกส่ำนี่ ขอบตาขอบหูพุ่นว่า <laughs> ม่วนคักม่วนคักแล้ว เฮ้ย ทีแรกบ่กล้าเล่น ไปมาอยากเล่นแล้วเท่านี้ม่วนแล้ว
มันไม่เคยลง ลงลงหัวลง มา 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 มาไม่ได้มา มา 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 มาท่านหลอนท่านหลอน มา
สินอนนี่บ่ไป เอานี่ละเออ
ลงมา
ตะเวนสิตกดินพี่น้อง งามงาม ตะวันกำลังจะตกดินนะคะ แดดก็ยังจ้าอยู่ค่ะ
เอาเอาลง ใช่
ทั้งพี่นางถาสโลสเลแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เดี๋ยวไปหาเพื่อนเพื่อน เพื่อน
อย่าไปใกล้แต่เจ้า
เฮ้ย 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 นอนลง เออนอนลง เออ ได้ ไม่ทันหูว่า เฮ้ย นอนลง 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 เออ
ม่วนม่วน
เออติดใจครับ
มันมาแรงเขาก็จะมาเอามาลงน้ำเนาะค่ะ ก็จะพาน้องๆมาลงน้ำ โอ้นอีกเชือกหนึ่ง บรรยากาศดีดีพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง อิหยังล่ะ <laughs> ม่วน ม่วนแฮง เฮ้ย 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 เฮ้ย
ร้อนแล้ว
ม่วน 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 ไป
เฮ้ย จักรอบก่อน
จักรอบก่อนติ
มา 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 มา
ม่วนคัก ม่วนคัก
เอาหนาวพี่ก่อน ล้างหัวกัน เอา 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 มา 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 มาเร็ว เร็ว เร็ว มา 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 มา
บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง
มา มา มา
พาอุ้มมาเล่นน้ำ บ่กล้าลง ย้าน
มา มา
เออ ลงเลยใช่ไหม เออ ถอยหลัง ถอยหลังลงก่อน ถอยหลัง ถอยหลังลง เออ ม่วนแฮง เฮ้ย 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 น้ำแตก โอ้ย ไป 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 บ่ไหวแล้ว อย่ากลับแล้ว ไปยัง ขึ้นไปยังพุ่น ถอย ถอย
ดึงลงมา
ถอย ถอย ตั้งลงมา ถอย
มา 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 เฮ้ย ปะ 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 มันสิบ่งาม อาบน้ำไหม
ไป
สดชื่น
เดี๋ยวก็ไปอาบน้ำอยู่บ้านเฮาอีก ล้างตัว
สดชื่นแล้ว
กลับแล้วพี่น้อง
เออ สดชื่น
มื้อนี้ลงเล่นหลายอยู่
มา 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 เฮ้ย เฮ้ย
ต้นไม้เพิ่นเด้อ
เออ ผมเขาอาบน้ำที่ไหน
ไป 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 พาเด็กๆ มาอาบน้ำนะคะ ท้องก็อาบคือกัน ท้องก็ลงคือกัน ท้องเปียกมาเลยท้อง
อาบน้ำทั่วตัวเลย มา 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 มา
ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ